ทรงใหม่วันนี้ สวัสดีครับ ผมแบงค์ครับ ช่อง Upgrade Auto and Tech ครับ by Engineer Face ก็ชื่อเดียวกันก็ฝาก sub ทั้ง YouTube ทั้ง Face นะครับ ก็จะได้หากันเจอครับ คลิปนี้ก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลย เราจะทำอะไรกัน นี่เลย รู้จักไหม เครื่อง Desulfation เครื่องนี้ก็ใช่ มีคนเคยบอกว่า Desulfation คือการจ่าย ต้องอธิบายอย่างนี้ก่อนว่าแบตเตอรี่อ่ะมันมี6เซลล์ครับ แต่ละเซลล์มันก็จะมี แผ่นเซลล์ละ 2.1 โวลต์ เวลาเราใช้ไปอะครับ คือ ไอ้น้ำกรดเนี่ยซัลเฟตเนี่ยมันก็จะมาเกาะที่แผ่น พอมันเกาะมากๆ มันก็กลายเป็นฉนวน กลายเป็นฉนวน แล้วมันก็เลยจ่ายไฟไม่ดี การ desulfation ก็คือ desulfate นั่นแหละคือเอาซัลเฟตเนี่ยออกไปกลับไป อยู่ในน้ำกรดครับ ทีนี้หลักการในการทำ desulfation ยังไม่ได้ทำเลย ฟูไปแล้วอ่ะผมขออนุญาตปิดเครื่องแป๊บหนึ่งครับ ก็เดี๋ยวเราเปิดเครื่อง คือ หลักการของการทำ desulfation คืออะไร คือเราจะจ่ายไฟเข้ามาที่ตัวนี้ แต่เราจะจ่ายเป็นลักษณะเป็น sine wave แบบนี้ บางคนก็บอกว่ามันคือเพาเราต่อยมัน แต่มีคนพูดว่า ไอ้ sine wave หรือไอ้ pulse ที่เราต่อยมันอะมันคือ AC เรามาดูกันว่าจริงไม่จริงงั้นลุยเลยนะครับ เราเปิดเครื่อง ไอ้นี้ก็ desulfation on อยู่ ผมบอกไปแล้วนะครับ นี่ 0101 เลข1ครับ เครื่อง on อันนี้ก็เราเปิด clamp meter พร้อม ครับ โอเค ที่ DC 10 แอมป์เอาละวัดเลย เห็นไหมครับ ขึ้นมา 11 แอมป์ผมกดปุ่มทีนึงนะครับ AC เห็นไหมครับ 0.3 ครับ 10 แอมป์จริงไหมครับ 0.3 จริงไหมครับ เห็นไหมครับ สรุปคือ การทำ desulfation เราไปดูในเว็บฝรั่งก็ได้ครับ ไม่ใช่ใช้ไฟ AC นะครับ มันก็คือไฟ DC แต่ว่าวิ่งเป็นเพาอย่างเงี้ยครับ วิ่งเข้าไป กระแทก นั่นแหละครับ เดี๋ยวก็คลิปนี้ก็น่าจะเคลียร์เรื่อง desulfation ก็ประมาณนี้ เดี๋ยววันหลังสอน เรื่องแบตมากกว่านี้ คือถ้าแบต ตะกั่วแบตเลดอย่างเงี้ย ก็คือมันคงได้เท่านี้แล้วครับ แบตน้ำตะกั่วเนี่ย เดี๋ยวเราไปเล่นแบตโซล่ากันอ่ะ มันสนุกกว่านะครับ โอเค อย่าลืมล่ะ sub ทั้ง YouTube ทั้งเฟซครับ จะได้หากันเจอ